ทุกคนพากันย้ายฝั่งนะครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาบอก ว่า จะให้เดินเข้าข้างใน
ขวด อ่า นั่นแหละแล้วก็พอเคาะเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกศิษย์อ่ะลูกศิษย์ข้างหลังอ่ะที่อยู่ด้านหลังอ่ะเขายกรถเขายกขึ้นรถกระบะ อ่าไม่ไม่ลูกศิษย์ก็พวกเราเองที่เอามาถวายอ่ะเข้าใจนี่ เขา เขาจะยกขึ้นรถกระบะที่อยู่ด้านหลังอ่ะ แค่หลวงตาอยู่นี่แล้ว รถแอร์คนเขาวานเนี่ยให้ถ่ายรูปไปเลย เขาเดินเขาเดินเข้าตรงไหนที่นี่แหละ ถอดหมวกออกครับถอดหมวกออก เอาวีโอหรือเอาถ่ายภาพพี่ ถ่ายภาพถ่ายภาพ หนึ่งสองสามพี่ ตรงนี้ตรงนี้ครับเดี๋ยวรถแหวกของไทยลมเดี๋ยวรถเลี้ยวเข้านี่
ครับ
น้ำเก็บไว้คนละขวดสองขวดนะครับน้ำเก็บไว้คนละขวดสองขวดนะครับ เป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับหลวงตาจะรับแล้วถือว่าเป็นน้ำมนต์นะครับ
ถ่ายรูปถ่ายได้นะครับแต่เปิดทางเดินนะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุครับ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับหลวงตาจะรับแล้วถือเป็นน้ำมนต์นะครับ ไว้ผมบ้านผมรถนะครับที่เหลือเดี๋ยวจะรบกวนยกใส่รถกระบะข้างหลังหน่อยนะครับ น้ำเก็บไว้คนละขวดสอง เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับหลวงตาเก็บรับแล้วถือว่าเป็นน้ำมนต์นะครับ ไว้ผมบ้านผมรถเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับน้ำที่เหลือ ยกใส่รถกระบะข้างหลังให้หน่อยนะครับ เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับหลวงตาเก็บรับแล้วถือว่าเป็นน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับ หลวงตาเก็บรับแล้วนะครับถือว่าเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับน้ำที่เหลือ
ห้ามถวายปัจจัยนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
น้ำที่เหลือไว้ รถกระบะข้างหลังนะครับ
ยาได้ครับทุกอย่างได้หมดยกเว้นเงินครับ
น้ำที่เหลือไว้รถกระบะข้างหลังนะครับ หยิบได้เลยครับพี่หยิบคนละขวดสองขวดนะครับเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับไว้ผมบ้านผมรถก็เป็นสิริมงคลครับ
ถวายยาได้นะครับเนาะอันนี้ไม่ต้องยกก็ได้ครับวาง
น้ำที่เหลือยกแต่น้ำยกใส่รถกระบะข้างหลังหน่อยนะครับ
พร้อมกันแล้วก็จับนะครับจับนะครับอย่าปล่อยเนอะ ครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเป็นน้ำมนต์จากหลวงตานะครับหลวงตาเก็บรับแล้วถือว่าเป็นน้ำมนต์นะครับ ไว้ผมบ้านผมรถเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับน้ำที่เหลือ ยกใส่รถกระบะข้างหลังให้หน่อยนะครับ
เยอะจัด ไปเลยออกมาเลยฮะเดี๋ยวให้ต่อต่อต่อการรถให้หน่อยรถเขาออก การรถนี่ ไม่อยากเดินแล้ว ไม่รู้ไปไหนไม่รู้
หมดให้แต่น้อยหน่อยเด้อ
อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์สาธุอาจารย์ครับ สาธุ
น้ำดื่มนะครับยกไปใส่รถกระบะด้านหลังไปเลยนะครับรถกระบะด้านหลังนะครับ น้ำดื่มนะครับยกใส่รถกระบ ด้านหลังได้เลยนะครับลงไปใส่รถกระบะด้านหลังได้เลยนะครับ น้ำดื่มนะครับยกไปใส่รถกระบะด้านหลังได้เลยนะครับ รอตรงนี้ก็ได้ครับ รอตรงนี้ก็ได้ครับรอให้รถมารับก็ได้ครับรถกระบะมารับครับรถกระบะเขา ตามหมดนะ
ตรงตลาดฉัตรชัยนะครับ
น้ำดื่มวางไว้นะครับน้ำดื่มวางไว้นะครับรอ น้ำดื่มรอสักครู่นะครับรอ รถไปรษณีย์สักครู่นะครับรอสักครู่ น้ำดื่มรอสักครู่นะครับรอรถไปรษณีย์สักครู่นะครับน้ำดื่มนะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับอย่าเพิ่งยกครับ
นั่นนี่ก็มาไปไหนอ่ะ
ไหน